สำหรับคนนะครับที่ใช้กล้อง Sony Full Frame นะครับไม่ว่าจะเป็น A7 นะครับ A9 A1 นะครับทุกๆรุ่นนะครับน่าจะมีคำถามนะครับว่าถ้าเรานะครับเอาเลนส์นะครับเจ้าตัว normal zoom นะครับอย่างเช่นเจ้าตัว 24-70 GM เวอร์ชัน2 ตัวนี้นะครับไปเที่ยวนะครับมันจะรอดไหมนะครับความกว้างของมันนะครับความ tele ของมันนะครับโอเคหรือยังเนาะที่สำคัญนะครับในรีวิวนี้นะครับจะเป็นการใช้งานจริงครับเพราะว่าผมได้เอาเจ้าตัว 24-70 ตัวนี้นะครับใส่กับเจ้าตัว A7 Mark IV ที่เรากำลังถ่ายอยู่ตอนนี้ไปเที่ยวนะครับที่หาดใหญ่ปัตตานีเบตงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูรูปกันนะครับแล้วก็ผมอยากมารีวิวให้ทุกคนฟังกันครับว่าเท่าที่ผมได้ใช้ข้อที่ผมชอบนะครับข้อที่ผมไม่ชอบมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวหรือไม่วันนี้ไปชมกันครับซึ่งก็ต้องบอกกันก่อนนะครับการท่องเที่ยวนะครับที่ผมจะพูดถึงครับมันจะไม่รวมนะครับกับในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่มันจะต้องใช้เลนส์นะครับพวกจำพวกเฉพาะอย่างเช่นคุณไปถ่ายดาวใช่ไหมครับคุณต้องมีเลนส์วายที่มีค่ารูรับแสงที่สูงหรือถ้าคุณไปพวกภูเขาคุณอาจจะต้องมีเลนส์ tele นะครับซึ่งอันนั้นอ่ะมันจะไม่ได้นับนะครับรวมถึงในรีวิวนี้ส่วนใหญ่นะครับของ 24-70 นะครับจะเน้นนะครับไปในชีวิตแบบเฮ้ยเดินเล่นในเมืองนะครับกินข้าวนะครับแล้วก็อาจจะมีรูปภูเขาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็จะไม่ได้เจาะจงมากนักนะครับว่าเฮ้ยต้องใช้เลนส์ tele หรือเลนส์วายโดยเฉพาะครับ เรามาดูสเปคนะครับของเจ้าตัว Sony FE 24-70 f2.8 G Master เวอร์ชัน2 ตัวนี้กันครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชิ้นเลนส์นะครับทั้งหมด 20 ชิ้นนะครับแบ่งเป็น 15 กลุ่มเลนส์ครับ มีชิ้นเลนส์พิเศษนะครับค่อนข้างจะเยอะครับ มี Aspherical นะครับทั้งหมด 3 ชิ้น ED 2 ชิ้นนะครับแล้วก็ XA นะครับทั้งหมด 2 ชิ้น แล้วก็ที่สำคัญนะครับจะมีเจ้าตัว Super ED นะครับอีก 2 ชิ้นครับเรียกได้ว่าชิ้นเลนส์พิเศษของตัวนี้นะครับเยอะมากๆนะครับคือเยอะแบบประมาณ 10 ชิ้นได้เนาะที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับเจ้าตัว coating นะครับที่เป็น Nano AR Coating ครับทำให้นะครับแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับตัว coating นะครับด้านหน้านะครับก็จะมีความใสนะครับอยู่เสมอครับแต่แน่นอนครับสุดท้ายนะครับผมก็คงแนะนำนะครับให้ทุกคนนะครับใส่เจ้าตัวฟิลเตอร์อยู่ดีครับเพราะว่ามันมีความ safety มากกว่านั่นเองโดยสำหรับนะครับเจ้าตัว body นะครับของเจ้าตัว 24-70 GM เวอร์ชัน2 ตัวนี้นะครับก็จะคล้ายเวอร์ชันเก่าครับในการทำงานต่างๆนะครับตรงหมุนนะครับก็จะเป็นลักษณะการซูมนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นวงแหวนนะครับในการปรับระบบโฟกัสแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่ม focus hold นะครับมาให้ทั้งหมด 2 จุดครับมีโลโก้ G Master สวยๆแบบนี้นะครับมีสวิตช์นะครับในการปรับ auto focus แล้วก็ manual focus ครับตรงนี้นะครับมาดูนะครับก็จะเป็นที่ปรับนะครับรูรับแสงครับถือว่าสะดวกมากๆอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับถัดมาอีกนิดนึงนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างด้านล่างนะครับก็จะเป็นคลิกนะครับก็คือเวลาเราปรับรูรับแสงอยากให้มันมีเสียงหรือไม่ถ้าไม่อยากมีนะครับก็กด off นะครับซึ่งมันจะเหมาะนะครับกับงานวิดีโอมากๆครับส่วนด้านบนนะครับก็คือเป็นการปรับนะครับตัวซูมครับว่าคุณนะครับอยากได้ซูมหนืดนะครับหรือว่าซูมนะครับแบบ smooth ครับถ้า smooth นะครับผมก็ต้องบอกว่ามันไหลนะครับค่อนข้างจะเร็วมากๆส่วนถ้าใครนะครับปรับเป็นแบบหนืดนะครับก็ต้องใช้แรงนะครับนิดนึงผมรู้สึกว่ามันไม่มีตรงกลางเลยครับสำหรับเจ้าตัว 24-70 G Master ตัวนี้ครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีสวิตช์นะครับในการล็อก iris ครับ iris นะครับหรือว่ารูรับแสงนั่นเองครับถ้าเราปลดล็อกขึ้นไปนะครับเราจะไม่สามารถนะครับปรับนะครับเจ้าตัววงแหวนนะครับรูรับแสงของเจ้าตัวนี้ได้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเป็นเรื่อง safety นะครับโดยเฉพาะสำหรับงานวิดีโอเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับเรามาพูดถึงนะครับด้านระบบโฟกัสนะครับของเจ้าตัวนี้กันครับตัวนี้นะครับโฟกัสนะครับด้วยระบบนะครับเจ้าตัว XD Linear Motor ครับทำให้นะครับค่อนข้างจะเงียบมากๆแล้วก็เบานะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับระบบโฟกัสของมันนะครับเท่าที่ผมได้ลอง test นะครับก็คือไม่มีเสียงเลยครับอันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆเลย และด้วยความที่ตัวนี้นะครับมีมอเตอร์โฟกัสนะครับถึง 4 ตัวทำให้มันรวดเร็วมากๆนะครับแม้ว่าคุณจะถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายวิดีโอก็ต้องบอกครับว่าตัวนี้ประทับใจจริงๆ ส่วนโฟกัสใกล้สุดนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 21 เซนติเมตรครับที่ 24 มิลส่วนถ้าใครนะครับอยู่ที่ 70 มิลลิเมตรนะครับอย่างแบบประมาณนี้นะครับก็จะได้โฟกัสใกล้สุดนะครับอยู่ที่ 30 เซนครับมีอัตราการขยายสูงสุดนะครับอยู่ที่ 0.32x นั่นเองครับ เรื่องที่ผมอาจจะไม่ได้happy เท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ครับก็คือขนาดฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับขนาดฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับจะมีขนาดนะครับใหญ่ถึง 82 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียว ก็ต้องถือนะครับว่าเป็นขนาดฟิลเตอร์นะครับที่เราต้องหามาใส่ค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็มีราคานะครับที่ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นตัวไหนที่เป็นเลนส์ค่ายที่เป็น 24-70 f 2.8 ครับตัวฟิลเตอร์ครับก็ไม่ได้มีเล็กไปกว่านี้นั่นเองแต่ถ้าได้สัก77นะครับมันจะดีมากๆเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้ อันนี้นะครับก็คือลักษณะนะครับเวลาคุณถอด hood นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับ เวลาที่คุณใส่ hood นั่นเองนะครับ โดยสิ่งนะครับที่ผมชอบมากๆนะครับของเจ้าตัว hood ตัวนี้ครับก็คือตัวนี้นะครับมันสามารถเปิดออกมาได้ทำให้เรานะครับสามารถหมุนฟิลเตอร์นะครับพวก CBL อะไรพวกเนี้ยได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับด้านงานประกอบนะครับของเจ้าตัว Sony FE 24-70 f2.8 G Master Version 2 ตัวนี้ครับ เรามาพูดถึงด้านภาพนิ่งนะครับของเจ้าตัว Sony FE 24-70 GM Version 2 ตัวนี้กันครับ เลนส์ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นเลนส์นะครับอย่างที่ผมได้พูดไปนะว่าเป็นเลนส์นะครับที่มีน้ำหนักนะครับที่เบาที่สุดนะครับที่เป็น 24-70 2.8 เนาะแต่ถ้าถามว่าเลนส์มันเบามากขนาดนั้นไหมนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเลนส์ที่ไม่ได้เบามากนะครับใส่กับ A7 IV ที่ไม่มี grip ใดๆเลยนะครับ balance มันจะตกหน้านิดนึงนะครับถ้าอยากได้ให้มัน balance โอเคผมแนะนำว่าอาจจะต้องหาพวกแบบ L plate อะไรพวกนี้มาใส่ในการใช้งานจริงเวลาถ่ายรูปเนาะการใช้งานครับตั้งแต่ช่วง 24 มิลนะครับก็สามารถทำนะครับได้โอเคนะครับรวมถึงในที่ 70 มิลนะครับก็สามารถนะครับทำงานนะครับได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็ถ้าถามผมนะสำหรับ 24-70 ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานในลักษณะท่องเที่ยว portrait ต่างๆไหมต้องบอกนะครับว่าเพียงพอ แต่อย่างที่ผมพูดไปนะครับตั้งแต่แรกๆเลยนะครับมันจะต้องไม่ใช่เป็นกิจจลักษณะนะครับเช่น คุณที่ต้องไปถ่ายดาวคุณต้องใช้เลนส์ wide คุณต้องถ่ายเจาะคุณต้องใช้เลนส์ tele แต่ตัวนี้นะครับคุณสามารถเอาไปจริงๆต้องบอกว่าถ่ายภูเขาได้นะครับผมก็มีรูปที่ถ่ายแบบภูเขาทะเลหมอกเนาะมีรูปที่ถ่ายนะครับในเมืองนะครับมีความวายนะครับรองรับนะครับในหลายๆสถานการณ์ ซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับการถ่ายภาพนะครับในลักษณะที่เป็นท่องเที่ยว ถือว่าเพียงพอนะครับต่อการใช้งานมากๆนะครับในลักษณะการใช้งานที่เป็นลักษณะไลฟ์สไตล์แต่สำหรับคนที่ถามนะครับว่าเฮ้ยถ้าเอาตัวนี้นะครับไปถ่าย portrait มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าคุณบิดไปสัก 50 35 หรือ 70หรือพวกเนี้ย bokeh มันเริ่มใช้ได้เลยนะคือ bokeh มันมีความ G Master มันมีความคมมีความนวลนะครับแต่ถ้าถามว่า bokeh มันจะใหญ่เท่าเลนส์ fix ที่หลายๆคนใช้เช่นอ่ะ35 1.4 G Master 50 1.2รวมถึง 85 1.4 อ่ะผมก็บอกครับว่ามันสู้ไม่ได้เลย แต่ถามว่าด้วยคุณลักษณะของมันนะครับ ด้วยความ 20-70 ของมันอ่ะ ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะโอเคมากๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกคนนะครับไปดูรูปนะครับที่ได้จากเจ้าตัว Sony FE 24-70 G Master เวอร์ชัน2 ตัวนี้ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาดูนะครับรูปที่ได้นะครับจากเจ้าตัว Sony FE 24-70 mm f2.8 G Master นะครับตัวเวอร์ชัน2นี่แหละว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกับทริปการไปเที่ยวนะครับเบตงของผมนะครับที่ผ่านทางปัตตานีนะครับแล้วก็ผ่านทางหาดใหญ่นั่นเองครับอันนี้นะครับก็เริ่มด้วยช็อตนะครับในลักษณะนะครับที่เป็น landscape นะครับผมก็ลองถ่ายทั่วๆไปเลยนะครับเพื่อเช็คความคมนะครับที่ 2.8 การให้ความคมนะครับทั่วๆไปก็ถือว่าค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับเห็น detail อันนี้นะครับผมก็มาแต่งสีนะครับแล้วก็ปรับ f นะครับให้เป็น 6.3 เพื่อที่จะดูนะครับพวก depth นะครับแล้วก็ความคมชัดที่ f 6.3 นะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับความคมชัดเป็นยังไงบ้างกับเจ้าตัว A7 Mark IV ครับ นี่นะครับผมบอกให้ดูเลย อันนี้นะครับผมข้ามไปนะครับในดินแดนของมาเลเซียเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมาเลเซียหรอกครับ เพราะว่าผมก็ให้ดูเฉยๆนะว่ารูปที่ได้นะครับมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะครับก็ลองทดสอบนะครับเจ้าตัว flare ดูนะครับว่าเฮ้ยถ้าเรามีแหล่งกำเนิดแสงนะครับเยอะๆแบบนี้นะครับ flare มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เท่าที่ลองดูนะครับจากรูปนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่า flare นี้เรียกว่าไม่ได้มีเลยครับ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Sony นะครับ FE 24-70 mm f2.8 G Master ตัวนี้ครับอันนี้นะครับก็ลองกดเล่นๆนะครับดูความคมเนาะซึ่งต้องบอกนะครับว่ารูปนี้นะครับสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับคือเวลาเราซูม 100% สิ่งที่เราเห็นคือนกนะครับซึ่งอันเนี้ยถามว่า detail มันโอเคไหมนะครับเทียบกับ 200% ผมถือว่าค่อนข้างน่าใช้ได้มากๆเลยนะครับด้วยความที่อันนี้เป็น 24 มิลด้วยนะครับไม่ได้ถ่ายเจาะเนาะความคมนะครับเทียบกับ 300% แล้วก็ 33 ล้านนะครับจาก A7 Mark IV ทำได้โอเคมากๆเลย ส่วน detail อื่นๆนะครับด้วยความที่อันนี้ noise นะครับมันก็เริ่มมาเล็กๆน้อยๆเนาะด้วยความที่ ISO นะครับมัน 800 นั่นเองครับอันนี้นะครับก็ลอง bokeh ให้ดูนะครับว่าเฮ้ย bokeh นะครับที่ได้นะครับจากเจ้าตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างถามว่า ใหญ่ไหมก็ถือว่าโอเค คือมันอาจจะไม่ได้ใหญ่เวอร์วังอลังมากนะครับ แต่เทียบกับไปเลนส์ท่องเที่ยวตัวเดียวครับ ถือว่าใช้งานได้โอเคเลย รูปนี้นะครับก็ลองถ่ายแบบในป่าดูนะครับ เช็ค CA นะครับ ก็ต้องบอกครับว่า CA นะครับมีนะครับ แต่ถือว่าค่อนข้างจะน้อยคือไม่ได้โดดเด่นแบบชัดเจนนะครับ สามารถใช้ซอฟต์แวร์นะครับในการแก้นะครับได้แบบสบายๆ ดูรูปนี้นะครับจะชัดเจนก็ถือว่ามีไหมมีแต่ถามผมคือมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้ซูมนะครับแบบ 300% แบบนี้นะครับ ก็ถือว่ารับได้กันเลยนะครับ แล้วก็ความฟุ้งความอะไรนะครับ แม้ว่ามันจะฟุ้งการเก็บ detail นะครับ ก็ยังสามารถทำได้นะครับ โอเคอยู่ครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆนะครับของเจ้าตัวนี้ครับคือความโฟกัสใกล้นะครับของมันโฟกัสใกล้ของมันตัวนี้นะครับสามารถโฟกัสได้ใกล้มากๆใน 24 มิลแล้วก็สามารถนะครับโฟกัสได้ใกล้ที่สำคัญนะครับสามารถโฟกัสนะครับได้โอเค detail โอเคมากๆเลย อันนี้ก็ลองถ่ายวัดนะครับโดยทั่วไปเพื่อเช็ค detail ต่างๆนะครับซูม 300% ซูม 100% นะครับให้ความคมที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้ อันนี้นะครับอยากจะมาแชร์นิดนึงนะครับคือตัวนี้นะครับด้วยความที่ระยะมัน 70 มิลใช่ไหมครับถามว่ามันโอเคไหมสำหรับเลนส์ท่องเที่ยวต้องบอกนะครับว่ามันก็โอเคอยู่นะแต่ด้วยความที่ผมใช้นะครับเจ้าตัว Sony 7 Mark IV นะครับเราก็สามารถ crop ได้นะครับอยู่ประมาณหนึ่งสมมุติผมต้องการ position ประมาณเนี้ยต่างๆนะครับการซูม 100% นะครับก็ยังถือว่าใช้งานได้แบบสบายๆเลยอันนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่ายกความดีความชอบนะครับให้ทางกล้องนะครับที่มีความละเอียดนะครับถึง 33 ล้านครับแล้วก็เลนส์นะครับที่มีคุณภาพสูงสามารถเก็บ detail ได้ค่อนข้างจะดีครับ อันนี้เริ่มแบบของกินนะครับแล้วก็ลองให้ดูนะครับจาก Starbucks นะครับว่าเฮ้ยถ้าเราถ่ายแบบ hand on บนประมาณ 35 มิลนะครับใช้ f 2.8 นะครับมันจะได้เบอร์ประมาณไหนแล้วก็ให้ดูนะครับว่า bokeh มันค่อนข้างจะกลมแล้วก็ตัว onion ring นะครับต้องบอกว่าแทบจะไม่มีเลยครับถ้าไม่ได้สังเกตแบบซูม 300% นั่นเอง
หลังจากที่เรานะครับได้พูดถึงนะครับเจ้าตัวภาพนิ่งกันไปแล้วนะครับเรามาพูดถึงนะครับในด้านงานวิดีโอกันบ้างครับโดยงั้นตามตรงครับว่าเลนส์ตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้ใช้ถ่ายวิดีโอสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าเคสแรกนะครับที่ผมมาลองถ่ายตั้งแต่วันที่ผมได้มาคือผมใช้ขาตั้งกล้องนะครับเจ้าตัว 290 Dual ตัวนี้ทำ Table Top แล้วปัญหาก็คือด้วยความที่เลนส์ตัวนี้มันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งโอเคแหละนะครับมันเป็น 24-70 นะครับ 2.8 ที่เบาที่สุดเท่าที่มันเคยมีมาแต่มันก็หนักไปนะครับสำหรับ Top Table ที่เป็นขาตั้งกล้องนะครับแบบธรรมดา ถ้าต้องการใช้งานจริงๆนะครับอาจจะต้องหาขานะครับในลักษณะที่เป็น C stand ครับอันนั้นนะครับก็จะมี balance นะครับที่ดีกว่า แต่ถ้าใครนะครับต้องการใช้นะครับเจ้าตัวขาตั้งกล้องทั่วไปนะครับผมคิดว่าอาจจะไม่รอดนะครับในงานวิดีโอในลักษณะที่เป็น Top Table ส่วนอื่นๆนะครับผมก็ได้เอาไปลองนะครับที่เจ้างาน Big Camera นะครับ Big Pro Day ครั้งที่ 16 ครับในการถ่าย insert ทั่วไปนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้สามารถทำงานได้ดีนะครับโฟกัสรวดเร็วนะครับโฟกัสใกล้นะครับแล้วก็มีความฉลาดด้วยความที่ตัวนี้มันมีเจ้าตัว Linear Motor นะครับถึง 4 ตัวก็ถือว่าค่อนข้างจะประทับใจครับแล้วก็ถ้าใครใช้เจ้าตัวเก่าอยู่นะครับมาตัวเนี้ยผมคิดว่ามีความคุ้มค่าสูงมากเพราะว่าได้คุณภาพนะครับของ เจ้าตัวไฟล์นะครับที่ดีขึ้นโฟกัสใกล้ขึ้นนะครับแล้วก็โฟกัสดีขึ้นนั่นเองครับผมคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับงานวิดีโอมากกว่าตัวเก่ามากๆเลยมาพูดถึงนะครับสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับในเจ้าตัว 24-70 G Master Version 2 ตัวนี้กันนะครับสิ่งแรกครับที่ผมค่อนข้างประทับใจนะครับก็คือ body นะครับมีขนาดที่ไม่ได้ยาวมากครับเมื่อเทียบกับตัวเก่าเนาะที่สำคัญครับถามว่าน้ำหนักเบาไหมอาจจะไม่ได้เบาแบบเบาสุดขีดเหมือนพวกเลนส์ fix เนาะแต่ด้วยความ 24-70 ด้วยความ 2.8 ผมก็ถือว่าค่อนข้างจะเบาแล้วมี balance ที่ดีกว่าชาวบ้านประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างกล้อง Sony ก็ต้องเรียนกันตามตรงนะครับว่าอย่างกล้อง Sony มันเป็นกล้องที่ค่อนข้างจะเบาแล้วตัวการจับถือนะครับเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นก็จะไม่ได้ดีเข้าพอใส่กับตัวเนี้ยอย่างที่แจ้งไปนะครับมันก็จะมีหน้าทงหน้าทิมนะครับสักเล็กน้อยเนาะเรื่องอื่นนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าที่ประทับใจมากๆคือตัวนี้โฟกัสไวนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะใกล้นะครับใกล้สุดนะครับเพียง 21 นะครับเซนติเมตรเท่านั้นครับก็ถือว่าเป็นเรื่องนะครับที่ค่อนข้างประทับใจนะครับของเจ้าตัว 24-70 G Master Version 2 ตัวนี้นะราคาตัวนี้นะครับเปิดตัวออกมาอยู่ที่ 72,990 บาทครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเลนส์ตัวราคาเฮ้ยตัวหนึ่งนะครับประมาณ 70,000 กว่าบาทโอเคครับใช่ครับมัน 70,000 กว่าบาทแต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งนะครับเท่าที่ผมได้รวบรวมข้อมูลมานะครับก็ต้องบอกนะครับว่าตัวนี้นะครับมันมีราคาถูกกว่าชาวบ้านนะครับคือราคาสุดท้ายที่ GM เวอร์ชันแรกขายนะครับก็คือ 72,990 บาท ของ Panasonic นะครับจะมีราคานะครับอยู่ที่ 79,990 บาทครับส่วนทาง Canon ครับก็มีราคาที่ค่อนข้างจะโดดพอสมควรครับอยู่ที่ 93,190 บาท ส่วนทาง Nikon นะครับก็มีราคานะครับอยู่ที่ 79,990 บาท ก็ถือว่าเป็นเลนส์ตัวหนึ่งนะครับที่ทำราคานะครับได้ดีมากๆของทาง Sony ไทยครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับที่ผมชอบนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะมีวงแหวนนะครับในการปรับรูรับแสงนะครับบนตัวเลนส์เลยครับคือด้วยความที่ตอนนี้นะครับผมใช้เลนส์ fix นะครับเจ้าตัว 35G Master ที่เราถ่ายกันตอนนี้นะครับเป็นหลักเลย ตัวนั้นนะครับจะมีวงแหวนนะครับที่สามารถปรับรูรับแสงได้นะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับทำให้เวลาเราทำงานนะครับมันค่อนข้างสะดวกนะครับคือเราสามารถเห็นได้แบบชัดเจนเลยเวลาเราไปควบคุมนะครับเจ้าตัวกล้องนั่นเองครับอันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ค่อนข้างประทับใจครับถามว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่ค่อยประทับใจนะครับเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้กันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าถ้านึกกันจริงๆนะครับด้วยขนาดด้วยอะไรอ่ะผมยังไม่ให้ว่ามันมีข้อเสียนะกันนะครับแม้ว่าตัวนี้คุณภาพนะครับในลักษณะที่เป็นลักษณะระหว่างกลางภาพกับขอบภาพอ่ะมันจะ drop แต่รวมๆแล้วด้วยขนาดที่มันเล็กลง ก็ถือว่าเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนนะครับที่สามารถยอมรับได้นะครับของเจ้าตัว 24-70 G Master เวอร์ชัน2 ตัวนี้นั่นเองครับถ้าถามนะครับว่าเรานะครับควรซื้อเลนส์นะครับ normal zoom ตัวไหนดีนะครับผมอยากจะไล่นะครับตั้งแต่ Sony ที่เป็นตัวล่างสุดราคาเริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นในตอนนี้นะครับถ้าให้ผมนับจริงๆนะครับก็คือเจ้าตัว 28-60 มิลนะครับที่มาพร้อมนะครับกับเจ้าตัว Sony A7C นะครับตัวนั้นนะครับก็จะมีขนาดนะครับที่เล็กแล้วก็เบานะครับคุณภาพถามว่าดีไหมถือว่าโอเคและสมราคาแล้วก็สามารถใช้นะครับกับพวกกล้องพิกเซลที่มีความละเอียดนะครับอย่าง 30 ล้านพิกเซลนะครับได้โอเคเลย ส่วนเลนส์ตัวที่2นะครับที่เป็นเลนส์ kit นะครับของเจ้าตัว Sony A7 Mark IV นะครับก็คือเจ้าตัว 28-70 มิลครับตัวนั้นนะครับก็ต้องบอกคุณภาพนะครับค่อนข้างจะไม่โอเคมากๆนะครับในยุคปัจจุบันรวมถึงนะครับเจ้าตัว FE 24-70 F4 Zeiss ตัวนั้นก็เช่นเดียวกันครับสิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นเรื่องสีนะครับที่ทางรุ่น F4 Zeiss นะครับจะมีสีนะครับที่มีความไซส์มากกว่ามี contrast มากกว่าครับตัวเลนส์ kit ธรรมดาก็จะมีสีที่ drop กว่าสำหรับผมแล้วนะครับทั้ง 2 เลนส์นะครับเป็นเลนส์ที่ไม่ค่อยแนะนำนะครับให้ซื้อใช้นะครับในปัจจุบัน เพราะว่าในปัจจุบันผมคิดว่ามันน่าจะมีการสตาร์ทนะครับอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านพิกเซลสำหรับกล้องในยุคนี้ เลนส์ทั้งสองตัวนั้นครับสำหรับผมแล้วนะครับต้องบอกว่าความละเอียดนะครับกำลังขยายนะครับมันไม่เพียงพอต่อการใช้งานครับเลนส์ตัวต่อไปนะครับที่ผมอาจจะแนะนำแล้วมาเทียบกับเจ้าตัว 24-70 GM เวอร์ชัน2 ตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว 24-105 mm f4 OIS ครับตัวนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเลนส์ที่ดีมากๆนะครับมีความคมชัดสูงมาก คุณสามารถใช้กับกล้องในซีรีส์ R นะครับได้แบบสบายๆคือคุณภาพตัวนั้นดีมาก แต่ถามว่ามันติดอะไรนะครับมันติด TF4 ครับถ้าใครไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าเฮ้ยเราใช้กล้องที่มีความสามารถด้านไวแสงสูงนะครับถ้าคุณโอเคกับ F4 การที่คุณมีการสั่นนะผมว่าตัวนั้นค่อนข้างจะ happy เนาะแต่สำหรับผมแล้วนะครับถ้าให้เทียบในวันนี้นะครับผมอยากเลือกตัวนี้มากกว่าแม้ว่าในอดีตนะครับผมจะเลือกเจ้าตัว 24-105 Prefer ตัวนั้นมากกว่า เนื่องจากนะครับเจ้าตัวตอนนี้ผมใช้เจ้าตัว Sony 7 Mark IV ใช่ไหมครับพอมันเป็น 33 ล้านพิกเซลอ่ะมันสามารถ crop นะครับได้แบบประมาณนึงนะครับได้ค่อนข้างจะโอเค โดยที่ไม่ได้เสียรายละเอียดมาก ก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะกันนะครับในเรื่องนี้ครับตัวสุดท้ายนะครับของเลนส์ค่ายนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงครับก็คือเจ้าตัว 24-70 GM เวอร์ชันแรกนะครับที่เป็น 2.8 ครับตัวนั้นนะครับก็ต้องบอกคุณภาพในวันนั้นนะครับที่เปิดออกมาน่าจะประมาณเกือบ 10 ปีแล้ว คุณภาพณวันนั้นนะครับก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าเทียบกับในปัจจุบันนะครับถ้าคุณมีงบผมคิดว่าตัวเนี้ยมันมีความคุ้มค่าที่โอเคมากๆ คือถ้าคุณต้องการ เลนส์มือ 2 24-70 2.8 มือ 2 ผมคิดว่าตัวนั้นก็ยังน่าใช้เนาะแต่ด้วยประสิทธิภาพของตัวนี้นะครับที่โฟกัสเร็วขึ้นมีขนาดที่เล็กลงนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าคุณภาพอ่ะก็จะตัวนี้ก็จะ drop ลงกว่านิดนึงในส่วนของเกือบขอบภาพ แต่ทั้งนี้ครับก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยด้วยความเป็นเลนส์ยุคใหม่เนาะมันก็จะมีซอฟต์แวร์ที่แก้นะครับได้ค่อนข้างจะโอเค ก็ถ้าใครมีงบไม่มากต้องการ 24-70 f2.8 ค่ายนะครับสีใสๆสวยๆนะครับ 24-70 GM เวอร์ชันแรกก็ยังโอเค แต่ตัวนี้นะครับมันก็จะไม่ได้ใสนะครับรวมถึงแบบ contrast ต่ำนะครับเท่าตัวแรกตัวนี้นะครับก็จะมีความคมนะครับแบบคมจริงจังมากกว่าครับสำหรับเจ้าตัว 24-70 GM เวอร์ชัน2 ตัวนี้ครับส่วนนอกค่ายนะครับเท่าที่ผม list นะครับก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวครับก็คือเจ้าตัว Tamron นะครับ28-75 นะครับ G2 นะครับมี Sigma 28-70 นะครับที่เป็นเจ้าตัว Commentary นะครับมี 24-70 2.8 นะครับที่เป็นเจ้าตัว Art แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นเจ้าตัว Samyang นะครับ 24-70 f 2.8 เวอร์ชัน2ครับก็ลองไปเลือกเล่นดูครับแต่ณปัจจุบันนะครับผมก็ต้องบอกว่าเลนส์ค่ายตัวนี้นะครับน่าสนใจจริงๆครับสรุปแล้วนะครับเจ้าตัว Sony FE 24-70 G Master เวอร์ชัน2 ตัวนี้นะครับมันน่าสนใจไหมผมก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นเลนส์ที่น่าสนใจมากๆมีขนาดเล็กเบาโฟกัสเร็วนะครับที่สำคัญราคานะครับสามารถจับต้องได้ครับแน่นอนนะครับว่าตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์อเนกประสงค์ที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับคุณเอาไปเที่ยวอะไรโอเคนะครับถ่าย portrait โอเคแต่อาจจะไม่ได้หลังเบลอมากแบบที่หลายๆคนชอบนอกจากตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับในทุกๆคนพอสมควรครับก็ใครนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวเลนส์ 24-70 GM เวอร์ชัน2 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับในการเช็คราคาปัจจุบันนะครับไว้ที่ใต้ description ครับก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองคิดกันดูได้ครับว่าเฮ้ยในช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษหรือไม่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเฟิร์สนะครับจากช่อง The Peak นะครับขอตัวลาไปใช้นะครับเจ้าตัว 24-70 G Master Version 2 ตัวนี้ก่อนครับสำหรับวันนี้นะครับผมเฟิร์สนะครับจากช่อง The Peak นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะครับรวมถึงอยากพูดคุยว่าเฮ้ยเราควรซื้อเลนส์นะครับตัวไหนดีนะครับก็สามารถมาพูดคุยครับกันที่คอมเมนต์ด้านใต้ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วยส่วนวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ